ยังไม่ต้อง save state นะ Snake Man นี่ถ้าผมไม่ผ่านนี่คือผมแบบ เลวร้ายมาก <laughs> แต่มันยากกว่า Top Man นะ วิธีการหลบก็คือให้เพื่อนๆไปยืนอยู่ที่กลางฉากนะ แล้วก็โดดข้ามอย่างนี้นะ ส่วนงูก็หลบนะ โอ๊ย อาจจะแพ้ก็ได้นะครับเนี่ย โดดนะครับ Surge Snake เนี่ยมันจะไปตามกำแพงนะ เรียบร้อยครับผม อาวุธคือ Surge Snake นะครับ ใช้กับ Gemini Man หรือ Gemini Man นะ ผมเคยคุยกับเพื่อนเอกอิงนะเขาบอกมันต้องอ่าน Gemini นะ เราก็จะชินกับ Gemini ใช่ไหม ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะใช้คำว่านี่เลยนะ ตัวนี้เลยนะครับ Gemini นะ Surge Snake นะครับผม